เป็นอะไรเนี่ยเป็นว่านหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นไม้แดดไม้ประดับ
เป็นไม้มงคล
เป็นไม้มงคล เพื่อนๆดูต้นนี้นะครับเดี๋ยวเอาต้นนี้ออกก่อน นี่ครับ เป็นไม้มงคลใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
เขามีความด่างเนาะ
ค่ะ
เขามีดอกไหมแม่ค้า เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
ครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟนะครับรถไฟก็ กำลังแล่นมาเลยนะครับนี่ ไปสุรินทร์นะครับอุบลนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ก็ ลองเข้ามานะครับ ตลาดนัดที่เรามาถ่ายนะครับ
รถผู้โดยสารสถานีที่2ขณะนี้รถพร้อมเที่ยวร่องขบวนที่
นี่นะครับ ดูรถไฟไปก่อนเพื่อนๆ
424 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสำโรงทาบไปทางสถานีนครราชสีมาครับ
เสียงดังหน่อย นานๆนะครับ
มีผู้โดยสารรถที่มีรับขึ้นขบวนรถจากที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อย
ไม่ค่อยได้เห็นรถไฟนะครับ เห็นแต่รางรถไฟนู่นฝั่งโน้นก็จอดอยู่ครับ
สำหรับรถที่นี้ออกจากสถานีตลาดสามโคราชรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนอง
เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ที่แม่ค้ามาขายกันครับ
กรุงเทพราชรัตโกบุรีรัมย์บ้านหนองตาบันแสลงชาติทะเลไทยรับไปมาและทุกสถานีตลอดไปทางสถานีนครราชสีมาครับ
นี่ครับ ได้ดู คร่าวๆไปก่อนครับ นี่เจอแม่ค้าแล้วสวัสดีครับ เมื่อกี้ให้เขาดูรถไฟอยู่ครับ <laughs> รถไฟเมื่อกี้ไปที่ไหนอุบ
จ้ะ
ลนะครับวันนี้มาแต่กี่โมง
วันนี้มาสายแล้วค่ะ
เพิ่งมาถึงใช่ไหม
ก็สักพักค่ะ
อ๋อสักพัก
สักพัก
เดี๋ยวผมให้แป๊บนึงผมจะดูผ่านๆก่อน นี่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม เอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่า กวักมรกตเขียวกี่บาท
อันนี้200ค่ะ
200 บาทนะครับ สวยงามเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอันใหม่นะครับ200 บาทนะครับ อันนี้นะอยู่ตลาดนัดทุกเลข6นะใครที่อยู่แถว บุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังก็แวะมาซื้อได้นะครับ อยู่ข้างรถไฟนะครับข้างทางรถไฟ ตัวนี้ล่ะ
มีความประสงค์เดินทางเข้าสถานีกรุงเทพนะครับขบวนรถต่อไปเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวร่องขบวนที่136จากอุบลราชธานีไปทางสถานีกรุงเทพ
เท่าไหร่นะ 100 บาท กำแพงเมืองจีน นี่แหละครับ
อันนี้ 80
เที่ยวเวลา 10:01 สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อที่ตั๋วโดยสารได้เพื่อจำหน่ายตั๋วครับ
80 บาทนะครับ อันนี้ 200 นะครับ โหอันนี้สวย
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ 72อุบล
ทำไมมันโตขึ้น
มันโต
กรุงเทพเที่ยวเวลา 8:11 น.
สูงมาก
สูงมากเลยเนาะ
ขณะนี้ขบวนรถที่นี้ได้เต็มทุกชั้นที่นั่งแล้วครับ
เพื่อนๆนี่
อันนี้80ค่ะ
80 บาทประมาณ40 เซน ตอนนั้นครึ่งหนึ่งเองเนาะหรือกระถางใหม่
ไม่กระถางใหม่นะกระถาง
กระถาง มันโตไวมากเลยเนาะสวยงามมากเลยเป็นพุ่มเลย80 บาท นี่ครับเพื่อนๆ โอ้เราเห็นอะไรแปลกๆแล้ว นี่เดี๋ยวค่อยมาถามกันเอาอันนี้ก่อน อันนี้คลาอะไรนะคุณแผน
ค่าคุณแผน
กี่บาท
อันนี้150
110 บาทนะครับ
ตัดใบเก่าออก
อ๋อตัดใบเก่าออก
ค่ะเพราะว่า
มีประ
ใบเขาเป็นอันนี้อย่างนี้เนี่ย
อ๋อมันชอบ
โตกิน
ใบมันชอบโดนกินงี้ครับเลยแม่ค้าตัดออก นี่ครับหลอดใหม่ก็ออก
ดอกไม้สวย
สวยเนาะ150 บาท
ค่ะ
นี่ครับ
กระถางใหญ่ๆเลย
กระถางใหญ่ๆเลย
ระวังหัวนะคะ
ในกระบะล่ะโอ้บนหัวก่อน ไอ้ทีนี้ไปกินกระลาบใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน
ไอ้นี่มิ้นท์สำหรับโชว์เฉยๆแค่โชว์ไม่ได้กิน
ๆมิ้น เหมือนเลยเนาะ
ค่ะ
ไอ้นั่นเขาเรียกอะไร ที่
สาระแหน่ใช่ไหม
ใช่ไหมที่กินกระลาบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันเลยเนาะ
ก็คล้ายๆกันค่ะ
คล้ายๆกันเพื่อน
ใบเขาจะแตกต่างกันอยู่ตรงที่หยิกๆอ่ะ
ๆนี่ครับ อ๋อแต่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ผมไม่กล้าซื้อไปหรอกเดี๋ยวมีคนเด็ดไปกินเนาะ
ใช่
นี่
ต้องห้อย
กี่บาท
อันนี้100ค่ะ
120 100 บาทนี่ครับ เขามีดอกไหม
อืมไม่มี
เคยเห็นดอกยัง
ไม่เคยเห็น
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็100ค่ะ
100ชื่อ
ผมญี่ปุ่น
ผมญี่ปุ่น แต่อันนี้เขามีดอกเนาะ
ค่ะนี่ก็อันนี้ก็พรมญี่ปุ่น
อันนี้ดอกสีเหลืองเพื่อนๆตัวนี้
สีแดง
ดอกสีแดงผมญี่ปุ่นเหมือนกัน100เหมือนกัน
ค่ะ
ไอ้ดอกสีแดงนี่สวยเนาะ
ค่ะ ใบก็สวย
ครับใบเขาเนี่ย เขามีขนนะครับเพื่อนๆมาในกระบะนี้กี่บาท
50ค่ะ
ทุกอย่าง50ใช่ไหม
ค่ะ
ริบบิ้น50เพื่อนๆอันนี้ก็50อันนี้ กุหลาบหินด่าง50แสงเงินแสงทอง
ค่ะ
50นี่ครับ
อันนี้รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า50 บาท
ค่ะ
นี่เพื่อนๆรวยล้นฟ้า50 บาทนี่
หัวใหญ่เลย
หัวใจมาก นี่ครับ ว่านรวยล้นฟ้า50 บาท กระเป๋า
กระเป๋าก็50ค่ะ
กระเป๋าก็50กระเป๋าก็50
ที่ใส่ถุงของแม่แกฝากมาขาย
ไหนอ๋อใส่ถุงของแม่ฝากมาขาย
เพราะว่า แม่แกขยาย
50 บาทเองถูกมากนี่ล่ะ
นี่50 บาทเหมือนกันค่ะ
ชื่อ
ขอซัก
ขอดซับเศรษฐีขอดซับ50 บาท นี่ล่ะ
เหมือนกันค่ะ
แล้วใบต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ ไม่ได้ทราบว่าต้นอะไรมันติดมาแต่เขาถูกแดดได้จะแดงมากสวยงาม
อ๋อต้นเนี้ย แม่ค้าก็เลยไม่เอาออกใช่ไหม มันโดนแดดจะแดงมาก
ค่ะสวยมาก ถ้าปลูกเนี่ยปลูกอย่างนี้น่ะให้เขาอยู่อย่างเงี้ยน่ะ
50 บาท
แดดห้อยก็จะสวย
นี่ก็50
ค่ะ
ต้นนี้
อันนี้ก็50
50โมกด่างโมกด่างมาใหม่อีกแล้วหนึ่งต้น
โมกด่างมาใหม่80ค่ะ
80ไอตอนนั้นกี่บาทนะ
ตอนนั้น50มันคนละราคา
อ๋อไอตอนนั้น50นี่ ไอนี้50 80ตอนนั้นผมซื้อส่งให้ FC ที่กรุงเทพ
เพราะว่าอันนี้มาใหม่มันคนละราคากัน
FC เขาโอนตังมาให้200 บาท
ค่ะ
โอนมาให้มือใหม่ลุยสวนนะครับ โอนมาให้ฟรีๆนะ
ดีใจด้วย
เขาดีเข้าใจดีมากเลยที่กรุงเทพ นี่ผมส่งหมวกด่างให้เขา นี่อันนี้ต้นใหม่80 บาท
ค่ะ
แพ็คง่ายมากเนาะตัวนี้ มันเบาเนี่ย
เป็นพุ่มสวยด้วย
80 บาท ตัวนี้ล่ะ
ต้นนี้ ลืมชื่อแล้วอันต้นนี้ก็สวยนะเขาจะเป็นด่าง
โอ้เหมือนนอนเลย เนี่ย ไอ้คนๆนี่เนาะ จะเป็นดอกเขาใช่ไหม
ดอกค่ะ
นี่ครับสีแดงเนี่ยตอนแรกผมนึกว่านอนครับ
ถ้า
ต้นอะไรเนี่ย
ตากแดดแล้วปลูกเป็นพุ่มเขาจะสวยใบเขาจะสวยที่ใบอ่ะ
ตากแดดปลูกเป็นพุ่มใบเขาก็จะสวย
ค่ะสวยที่ใบ
เป็นไม้แดดใช่ไหม
แล้วเคยไปสุรินทร์ไหม เคยไปไหม
ไปอยู่ครับแต่นานมากแล้ว
เขาจะปลูกตรงทางอ่ะก่อนเข้าสุรินทร์อ่ะ
อ๋อก่อนเข้าสุรินทร์จะมีต้นนี้ตรงข้างทางใช่ไหม
เต็มเลย จ้ะ เต็มเลย
อ๋อแสดงว่าเป็นไม้แดดเนาะ ใบเขาจะเป็นพุ่มสวยๆใช่ไหม
เป็นพุ่มค่ะ
กี่บาทต้นนี้
50ค่ะ
เพื่อนๆรู้จักก็พิมพ์ชื่อมานะนี่50 บาท
เขาบอกชื่ออยู่ลืม
บอกมาแล้วแต่ลืมชื่อเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนดูอันนี้ก่อน ต้นนี้
อันนี้ ใบเงิน
ต้นใบเงินเพื่อนๆ
ใบเงินใบทอง
ไอ้ใบทองไอ้อยู่ข้างล่างนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ใบเงินอยู่ข้างบน
ค่ะ
กี่บาท
50ค่ะ
50 บาทนะครับ ใบเงินใบทอง ในกระถางเดียวกัน50 บาท โอ้ตัวนี้สวย
ใส่
โพเจ็ดสี
รถมาแล้วมันไอ้นี่กัน
เอ้ย ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้เพชรเจ็ดสี
โพหรือเพชร
โอ้โหเจ็ดสี
โพเจ็ดสีเพื่อนๆกี่บาท
150
150 บาทนี่ครับ โพเจ็ดสี150 บาทประมาณ40 เซน
สวยมากพุ่มสวย
ต้นแข็งแรงมาก สวยงามมากนี่ครับ เดี๋ยวป้าแกมาซื้อต้นไม้
นี่คืออะไร อันนี้
นกน้อยนำโชคป้า
ชอบค่ะ
มันจะมีดอกเหมือนนกครับ นี่มันจะมีดอกเหมือนนก
ชื่อเหมือนนก
เห็นไหมเนี่ยจิบจิบเคยเห็นไหม กี่บาทอันนี้กี่บาท
อันนี้250ค่ะ
250 บาทกระถางใหญ่เลยสวยงามมาก
นี่ต้นเล็ก ต้นเล็กไม่ได้เอามา
ปกติเขาจะขายต้นละ80 บาทนะป้านี่ต่อต้นหนึ่ง อันนี้มันเกือบกี่ต้นเนี่ย
อันนี้เป็นพุ่มแล้ว
เป็นพุ่มครับ ริบบิ้นกี่บาทนะไหมคะ
ที่100ค่ะ
100 บาท นี่ล่ะวันนี้สวย
อันนี้80ค่ะ
80
อันนี้ต้นเล็กมีนะคะ
80ผีเสื้อ
อ๋อมันอยู่รวมกัน ผีเสื้ออยู่ที่80ค่ะ
80 บาท
อ๋อผีเสื้อ
ผีเสื้อก็80อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ผีเสื้อ80เพื่อนๆ ไอ้ตัวนี้
50ค่ะ
50 บาท ชื่ออะไรนะลืมแล้วเมื่อกี้พูดเมื่อกี้เอง
ต้นฟ้า
รวยล้นฟ้า50 บาท แล้วเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ต้นที่เขาทำวุ้นน่ะต้น
ที่เขาทำวุ้น
หมาน้อย ชื่อหมาน้อย
ว่านมาน้อย
ค่ะอันนี้เขาไม่มี
ที่เขาทำวุ้นกินใช่ไหม เพื่อนๆว่านมาน้อย
เล็กไม่ได้เอามาค่ะมีแต่ไม่ได้เอามา
ว่านมาน้อยกี่บาท
50ค่ะ
50นี่ล่ะ
นั้น80ค่ะ
80นะครับ แม่ค้าไม่ได้เอาสบู่เลือดมาเหรอ
กระบูเลือดไม่ได้มาค่ะวันนี้อยู่บ้าน
เดี๋ยวค่อยเอามานะผมจะส่งให้ FC
ค่ะ
2ต้น
ค่ะ
นี่นะครับแล้วต้นนี้ล่ะเสน่ห์จันทร์อะไร
อันนี้จันแดง
จันแดง
แดงโบราณ
จันแดงโบราณกี่บาท
100ค่ะ
100 บาทนะครับเสน่ห์จันแดงโบราณ100 บาท พิโกเนีย ใช่ไหม
ค่ะ
พิโกเนียเนาะ
120ค่ะ
พิโกเนียใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวพูดผิดทั้งสองคนอีก FC คอมเมนต์มาอีก120 บาท
ดูดีอ่ะ
พิโกเนียสีแดงนะครับเพื่อนๆ
ค่ะสวยนะ
สวย
เขาชอบแดดด้วยนี่ปลูกแดดได้
เนาะ ใบเขาแดงเนาะ
อ่ะแดงสวยมากเขาจะเป็นพุ่มสวยมาก
จะเป็นพุ่มสวยอันนี้ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยเด้อเพื่อนๆนี่ตัวนี้
บีก็เนี่ยเลย อันนี้เกล็ดเงิน
เกล็ดเงินกี่บาท
50ค่ะ
50 บาท
นี่ก็50
ตัวนี้ก็จะเป็นกุหลาบหินด่าง50 บาท
ค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
80
พลู
ลูกหินอ่อนค่ะ
หินอ่อน80 บาทนี่ครับมีเสาด้วย มาข้างล่าง นี่แหละครับ ตัวนี้
80 ค่ะ
80 บาทตัวนี้ล่ะ
เหมือนกันค่ะ
80นี่ก็
ค่ะ
80นี่ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ 250 ค่ะ
สวยงามมาก 210 บาท นกน้อยเต็มเลย210 บาท อ๋อนี่กระถางนี่กี่บาท50 80
ค่ะ50เอา
50 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ ต้นนี้ล่ะ
อันนี้ก็50
50ต้นนี้ล่ะครับ
อันนี้อยู่150
110 บาท
เดลีดา
เดลี่ด่าง110 บาท
แต่เขียวเยอะ
แต่เขียวเยอะนี่อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ย
นี่80ค่ะ
80 บาทนะครับเพื่อนๆชื่ออะไร
เป็นเหมือนไอ้อะไรนะหางกระรอกค่ะ
เป็นเหมือนหางกระรอก
เพราะ
กี่บาทนะ
80ค่ะ
80เพื่อนๆเขามีดอกไหม
อันนี้ไม่เคยเห็น
อ๋อยังไม่เคยเห็นดอกเนาะ ต้นนี้ กี่บาท
อันนี้เท่าไหร่
250 บาท
250ค่ะ
สวยป่ะ
เอาไหมคะลดได้
ปกติเขาขายต้นละ80 ฮะนะครับเนี่ย
เอาไหม ได้
อันนี้กี่บาท
อันนี้กระถางละ100
100นี่แหละครับ
อันนี้ก็80
80
อันนี้
ยังดีดำ
80ค่ะ
80สวยงามมากใครที่ มีบ้านเป็นบ้านปูนนะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนกระถางเนาะ
ใบดำสวย
แล้วก็เช็ดใบให้เงาเงาเพื่อน
นะคะไม่ได้เช็ด
ๆสวยงามมากตัวนี้ ตัวนี้ ชื่ออะไรเนี่ยผมลืมอีกแล้ว นี่เขามี
ลืมเหมือนกัน พัดโบกใส่
ผัดโบก
พัดโบก
นี่ครับ ปลูกในน้ำอย่างสวยเลยเนาะต้นนี้เนาะ
ค่ะมีลูกแล้ว
นี่ลูกแล้วผมเห็นเขาปลูกในน้ำกันนะครับเพื่อนๆสวยงามมากใส่น้ำแบบใสๆนะครับ
ค่ะ 80ค่ะ
80 บาทใช่ไหม
ค่ะ
นี่80ต้นนี้ล่ะ
ตอนนี้60ค่ะ
60ต้นนี้ล่ะครับ
อันนี้80ค่ะ
80 นี่แหละครับ
อันนี้ก็ 80
80
ค่ะ อันนี้150
ต้นนี้110
ลดแล้ว
ชื่ออะไร
อันนี้
เสือพราน
เสือพรานค่ะ
เสือพราน110 บาท นะครับ โอ้ยมีข้างบนรถนะนี่ต้นนี้ ถุงเงินถุงทอง
60ค่ะ
60 บาทนะครับ ถุงเงินถุงทอง60 บาทเนี่ย ประมาณ25 เซนต้นนี้แหละครับ
80ค่ะ
80 บาท นี่ก็ชื่ออะไรรู้จักไหม
อันนี้ไม่รู้ค่ะพยายามวันนั้น เห็นใน YouTube อยู่ลืมเขาเรียกที่
กี่บาท
50
50 บาท นี่แหละครับ
อันนี้ขิงนา
ขิงด่างกี่บาท
100ค่ะ
100 บาทนะครับ ต้นนี้ต้นอะไรไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็ลืมชื่อ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นว่านหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นไม้แดดไม้ประดับ
เป็นไม้มงคล
เป็นไม้มงคล เพื่อนๆดูต้นนี้นะครับเดี๋ยวเอาต้นนี้ออกก่อน นี่ครับ เป็นไม้มงคลใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
เขามีความด่างเนาะ
ค่ะ
เขามีดอกไหมแม่ค้าเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
โอ้แต่ใบเขาด่างหมดเลยเพื่อนๆนี่
ดังหมด ต้นนี้ดังหมดทุกใบค่ะ
ต้นนี้จะด่างหมดทุกใบ นี่ครับ ด่างหมดทุกใบเลยเพื่อนๆเนี่ย ลืมชื่อใช่ไหม
ค่ะ
นี่ใครรู้จักก็พิมพ์มานะนี่ ต้นนี้ครับขอต้นนี้
ขยายพันธุ์ง่ายด้วย
ขอต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะนี่ บอกชื่อ เพื่อนๆจะได้รู้จักด้วยครับต้นก็สวยงามนะครับ กี่บาทไหมคะต้นนี้
อันนี้80ค่ะ
80 บาท นี่ครับ
คิดกระถางคิดอะไรด้วยนะ <laughs> ถึง
80 บาท
80
นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ
50ค่ะ
พญาจงอาง50 บาท สูงประมาณ40 เซน สวยงามมาก ไหนบนรถ ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยจินนี่
ไม่ใช่ค่ะมอนสเตล่า
มอนเซล่ากี่บาท
อันนี้150ค่ะ
150 บาทนะครับ มอนเซล่า150แล้วข้างหลังคืออะไรเนี่ยว่านอะไรเนี่ย
อันนี้ว่าน
ไม่ค้า
เสาหลง
ว่านเสาหลงกี่บาท
ไม่ขาย
แม่ค้าเพิ่งซื้อมาเหรอ ว่านสาวหลงใช่ไหม
จับดูใบสิจับดูใบสิ
โอ้เดี๋ยวสาวก็หลงผมเต็มเลยทีนี้
นิ่มไหม
ใบมันนิ่มทำไมใบมันนิ่มล่ะครับ
ก็เขาบอกว่าของแท้ไงเดียวจะมีขนอยู่ใต้ใบ
ใช่นี่จะมีคนอยู่ใต้ใบเพื่อนๆนี่ครับ
และนิ่มมาก
อ๋อ ว่านเสาหลงของแท้จะมีขน
จ้ะ
เนาะเหมือนฟูกเลยนะครับเนาะ
เขา
เขาเรียกเหมือนอะไรนะ นี่ครับ เขาจะเป็นแบบขนแบบนิ่มๆครับเพื่อนๆอ๋อแปลกมากเลย
แม่ค้าเพิ่งได้มา
เพิ่งได้มาใช่ไหมขยายพันธุ์เราเอามาขาย FC เนาะ นี่ มาต้นนี้ ไข่มุก อันดามันใช่ไหม
ค่ะ150ค่ะ
110 บาท
กระถางใหญ่ๆเลย
นี่ครับ โอ้นี่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยไข่มุก ถ้านี่ สวยงามนะ150 บาทเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับ150 บาท150 บาทเสน่ห์จันทร์ข้างหลัง
350ค่ะ
310 บาท
มีลูกด้วย
มีลูกด้วยครับ แล้วโคโลกาเซียขายไปแล้วนี่ที่อยู่บนรถไหมคะ
ไม่ค่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้าน นะครับแม่ค้าเอาสบู่เลือดมานะวันนี้เอามาส่งด้วย
ค่ะ สองเนาะ
2 ต้นครับเดี๋ยวผมจะส่งให้
แล้วแถมให้ด้วย
FC นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ อากาศดีไหมแม่ค้า
อากาศดีมากค่ะ
วันนี้อากาศดีมากเนาะ
แดดไม่แรง
แดดกำลังดีนะครับเนาะ
และมีลมด้วย
มีลมเลยใครที่อยู่แถวอำเภอกระสังครับมาซื้อ นี่ตลาดนัดมาเจอแม่ค้าขายอยู่ติดรางรถไฟนะครับ อยู่ร้านสุดท้ายแม่ค้าจะอยู่ร้านสุดท้ายนะ มาจากสุรินทร์ก็ลงตรงนี้เลยนี่สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ครับ เดินลงมาเลยก็เจอแม่ค้าเลยครับมีลูกค้ามาจากสุรินทร์ก็มาซื้อเหมือนกันนะครับก็มาเที่ยวตลาดนัดนะครับข้างในก็จะเป็นตลาดนัด โอเคครับ
FC ของแอด
FC ของแอดมาซื้อจากสุรินทร์ลงรถไฟมา นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนะครับร้านไหนที่อยากให้ แอดไปรีวิวให้ก็ add ไลน์มานะเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ ID ให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม